องุ่นต้นนี้มีชื่อว่า Yummy Rainbow นะครับ เป็นงานทดลอง สูตรปุ๋ย ปุ๋ยน้ำหมัก น้ำหมักอินทรีย์ชนิดผงแห้งเนี่ยนะครับ ซึ่งเราทำการทดลองใช้สูตรที่หนึ่ง ถึงสูตรที่สองนะครับ เลี้ยงในกระถางขนาดเล็กอย่างนี้นะครับ ใช้สูตรที่หนึ่งเลี้ยงลำต้นเลี้ยงโครงสร้างก่อน แล้วก็ใช้สูตรที่สองสะสมอาหารนะครับ แล้วทำการพรุนนะ ก็จะได้ช่อมาอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้เล็กๆ ขนาดเล็กไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ก็ได้ช่อเยอะนะครับ เรียงแถวบนกิ่งเคนเลยนะครับ ช่อของเขานะ เราเลี้ยงแบบธรรมชาติ ซึ่งไม่ไม่มีการสร้างกิ่งแขนงอะไรมากมายไปตามเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ ทำการงดน้ำก่อนพรุนนะครับ ก่อนตัดแต่งกิ่งนะครับ ก็จะเห็นว่า มีช่อเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ กิ่งเคนอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะแตกช่อไล่มาดูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมนี่คือ กิ่งหลักเขา กิ่งย่อยก็จะมีอีกกิ่งหนึ่งก็แตกช่อเล็กๆมาอีกอันหนึ่งด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็แตกช่อขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ยอดยังไม่พัฒนาเลยนะครับ ตอนนี้แต่ว่าข้างพวกนี้ก็เริ่มพัฒนายอดละ สิ่งที่แตกต่างไป แล้วก็มันก็คือการ แตกช่อ ก่อนนะครับ หรือเน้นการแตกช่อมากกว่าแตกยอดก่อนนะครับ อันนี้คือ ผลจากการใช้ ปุ๋ยน้ำหมักนะครับ นะฮะดูอันนี้อาจจะมากไปสักนิดหนึ่งก็เลยมีใบแห้งนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เล็กๆนะครับ ฝั่งนี้ผมตัดทิ้งไปนะก็เหลือแต่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ก็ได้นะครับ ได้ช่อขนาดนี้นะดูช่อดอกกิ่งเคนนะครับ ช่อเขาจะไล่เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม นะครับ ช่อไล่ไปตามแนวกิ่งเคนเลย นะครับ นี่ก็คืองานทดลองอันหนึ่ง ของศูนย์วิจัยองุ่นนอกตำรา Amber Grape Farm นะครับ